สวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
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 ค่ะสวัสดี
คุณแม่ค่
ครับแม่ครับ
ค่ะสวัสดี
ะ
พี่หนิงสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
ครับวันนี้เพิ่มพูนมหาศาลนิดเดียวจะประชุมได้แล้วนะฮะ
หลายครั้งที่หนิงคุยถึงคุณแม่แต่ไม่เคยมีคุณแม่มานั่งอยู่ด้วย
เออ วันนี้คุณแม่มา
วันนี้มาเป็นไงคะคุณตะลึงตะลึง
สวัสสวัสดีครับอายุ
ขอบคุณค่ะลูก
ตะลึง
เก้าสิบ กว่าแล้วแต่ยังดูสดใสอยู่
ไม่ใช่แข็งแรงมากไม่ใช่
ฮะ
อันนี้หกสิบสี่
แต่บ้านนี้ดูแลตัวเองดีมาก
ใช่ค่ะ
เออ
ดูแลตัวเองดีมาก
ใช่ค่ะ
ที่บ้านดูแลตัวเองกันยังไงคะหนิง
ดูแลกันจริงๆเบื้องต้นก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองกันดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าช่วงหลังมาก็ก็มีพลั้งมีเผลอบ้างเนาะโดยเฉพาะอย่างของคุณแม่เนี่ย
เห็นบอกคุณแม่มีเผลอเยอะเลยใช
มีเผลอมีเผลอก็คือ่ช่วงหลังมาคุณแม่เนี่ยต้องดูแลหลานเป็นหลักนะคะหนิงก็เลยต้องฟิตดูแลร่างกายคุณแม่ให้ดีนะคะพฤติกรรมที่มันส่งผลให้คุณแม่มีช่วงที่สุขภาพไม่ดีก็คือคุณแม่ติดทานกาแฟที่เป็น
อืม
อืม
หวานมันน้ำตาลเยอะๆเดี๋ยวให้แม่เล่าให้กันว่าว่าตอนนั้นติดทานกาแฟเยอะขนาดไหน
อืมอืม
ทานทานเยอะมากวันหนึ่งไม่น้อยกว่าสองสามแก้วนะคะ
โอ้
แล้วก็คงเป็นช่วงที่ตอนนั้นทำงานเป็นคือเป็นตำรวจต้องอยู่สนามบิน
ตรวจคนเข้าเมือง
ค่ะ
ต้องเข้าเวรยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้ไม่เป็น
ครับ
นั่งทาน
เวลานะบางที
มันเลยต้องกินกาแฟ
ตลอดเวลา
ต้องกินกาแฟ
ใช่
ใช่
เพื่อให้มัน
กาแฟต้องรสชาติประมาณไหนคุณแม่คะ
เป็นคนชอบแบบหวานมันไว้ก่อนหวานมันนำ
น้ำตาลเยอะ
น้ำตาลเยอะ
คือกาแฟน้อย
น้ำตาลเยอะนมเยอะ
คือกาแฟ
ใช่ค่ะ
แต่น้อย
น้อยน้ำตาลเยอะ
น้ำตาล
ใช่ไม่
นมเยอะ
นมเยอะ
เออ
ครีมเยอะ
ใช่ ใช่แล้วคุณแม่ก็ทานแบบนี้มาต่อเนื่องตอนนั้น
เออ
อืม
สาวๆก็คิดว่าคงไม่เป็นอะไรนะคะจนวันหนึ่งเนี่ย
อืม
เริ่มมีสัญญาณแม่บอกว่าเอ๊ะแม่รู้สึกไม่ค่อยจะดีตอนนั้นเป็นยังไงนะคะแม่เนาะเหมือนนอนแล้วแบบ
มันไม่สดชื่นมันไม่ไม่กระปรี้กระเปร่าเหมือนเดิมปกติจะเป็นคนที่กระปรี้กระเปร่า
อืม
แล้วก็นอนก็ไม่หลับ
ค่ะ
ตื่นกลางคืนตลอดเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำเหมือนไม่
อืม
อืม
ค่อยมีเรี่ยวมีแรงไม่ได้ฟิตเหมือนแต่ก่อนนะคะก็เลยตัดสินใจว่าแม่ในเมื่อ
อืม
เป็นอย่างนี้เนี่ยเราไปหาผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะคะ
อืม
ก็พอตรวจแล้วผู้เชี่ยวชาญบอกว่าโอ้โหน้ำตาลสูงคอเลสเตอรอลสูงซึ่งดีมากที่มาเร็วเพราะว่าสูงมากๆเนี่ยโอกาสช็อกได้นะคะ
อืม อืม
เออ
แล้วก็มานั่งประมวลก็ว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไร
เกิดอะไรขึ้นอืม
ก็เลยคิดว่าแม่หนิงว่ามันต้องเป็นกาแฟที่ที่น้ำตาลเยอะๆเนี่ยเออมันต้องเป็นตัวนี้แน่เลยผู้เชี่ยวชาญบอกว่าถ้างั้นเนี่ยหยุดได้ไหมก็คือ
อื
เออ
บอกให้แม่หยุดแม่
ม
ฟังฟังคำนั้นเป็นไง
บอกว่าไงคะ
No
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 ไม่มีมีมีแบบบางคนบอกให้ผมหยุดเงี้ยผมบอก no ใครหยุดกาแฟไม่ได้
อ่ะ No
ทำไมอ่ะมันทำร้าย
ไม่ได้
มันทำร้ายจิตใจ
จิตใจเหรอคุณแม่
โอ้มันทานมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วคือมันทานมาตลอดไงคะ
เออ
อืม
แล้วอยู่ดีๆจะให้หยุดมันก็มีอาการแบบเหมือนจะง่วงตลอดเวลาเวียนหัวยิ่งอย่างหนิงเองหนิงก็เป็นถ้าให้หยุดกาแฟหนิงทำไม่ได้นะหนิงปวด
ใช่
อืม
หัวเราเหมือนเราติดแล้วห
อืม
ค่ะ
นิงก็เลยไปศึกษามาว่าเอ๊ะยังไงดีเราจะหากาแฟที่มันตอบโจทย์คุณแม่ได้ยังไงก็มาเจอ Cordy Plus ซึ่งเป็นกาแฟที่มีสารสกัดจากถั่งเช่า
อืม
แล้วก็มีสารสกัดจากเห็ดหลินจือตรงคอนเซปต์ Amazing มากเพราะว่ามันเป็นกาแฟที่มีความหวานแต่ไม่มีน้ำตาลมีความมันแต่ไม่มีคอเลสเตอรอลมีสารสกัดถั่งเช่าสารสกัดเห็ดหลินจือแต่
อืม
แอบกังวลว่าความเป็นสมุนไพรเนี่ยมันจะมีกลิ่นหรือเปล่า
อืม อ
อืม
ก็เลืยตัดสินใจเทชงให้แม่ชิมชิมเลยบอกแม่นี่มีกาแฟมาให้แม่ดื่มแม่ชิมปุ๊บ
ม
อร่อย รสชาติดีแล้วข้อสำคัญคือไม่ชอบกลิ่นสมุนไพรแต่ปรากฏว่าตัวนี้ไม่มีกลิ่น
<laughs> อืม
อ่
ไม่มีกลิ่นสมุนไพร
อืม
า
หอมเหมือน
คือไม่มีกลิ่นใช่
กาแฟทั่วไป
หอมเหมือนหอมเหมือนกาแฟ
ผมว่าหอมกว่ากาแฟปก
หอมกว่า
จริงจริงจริง
<laughs> ผมว่าหอมกว่ากาแฟปกติอีก
จริง เพราะว่าพอตอนนั้นพอให้คุณแม่ชิมหนิงก็อยากชิมเองอยากรู้
ใช่
อืม
ก็ปรากฏว่าไม่มีกลิ่นสมุนไพรใดๆก็ทานอย่างต่อเนื่องนี่ก็ไม่มีปัญหาละ
อืม
ใช่รู้สึกมันโอ้มันสดชื่นเลย
อืม
เริ่มเริ่มมีแรงที่จะไป
อืม
ไปมี activity ไปออกกำลังกายไปเที่ยวกับเพื่อนไปวัดไปคือไปทุกที่ที่อยากไปไม่ไม่รู้สึกเหนื่อยเหมือน
ค่ะ
อ่
เดิม
แล้วจาก
สดชื่น
า
ที่หลับหลับตื่นตื่น
หลับเต็มอิ่ม
ค่ะเต็มอิ่มเลยตอนนี้นอนแบบยาวถึงเช้าแล้วก็
อืม
อืม
ห้องน้ำก็ไม่ได้แบบต้องลุกมากลางดึกมาเข้า
ตีตั๋วยาว
ไม่เพราะว่าสุดท้ายก็ไปตรวจอีกนี่ใช่ป่ะ
แต่ก็ไปตรวจก็ก็ก็พอแม่เขาดีขึ้นอ่ะก็กระฉับกระเฉงกลับมาทำ activity วิ่งได้ตอนนี้วิ่งรอบหมู่บ้านเลยนะคะแล้วก็เดินลู่วิ่งด้วยนะ
เออ
ว้า
วิ่งทุกวัน
ฟิตมากตอนนี้ผอมกว่านี้อีกนะคะก็ไปให้ให้ผู้ชายดูเขาบอกว่าเฮ้ยไปทำอะไรมา
ว
เออ
คือรู้เลยว่าน้ำตาลลดคอเลสเตอรอลลด
ว้าว
เขาพูดเลยว่าลดไปทำอะไรมาเลยบอกคุณแม่เปลี่ยนกาแฟค่ะแล้วเขาก็บอกว่านี่ดีมากเลยนะขอให้ maintain คือรักษาตรงนี้เอาไว้เพราะว่าพอเราอายุมากยิ่งขึ้นเนี่ยเรายิ่งต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษต้องจัดการแล้วผู้เชี่ยวชาญก็พูดให้เราได้คิดว่าคุณลองคิดดูสิว่าจากที่คุณเคยดื่มกาแฟหวานมันเนี่ย
อืมอืม ต้องจัดการนะนะ อือฮึ
หนึ่งวันเนี่ยน้ำตาลสิบช้อนแล้วหนึ่งเดือนเนี่ยมันคือสามร้อย
น้
สามร้อยช้อน
ช้อน พอคุณเปลี่ยนมาดื่มกาแฟคอร์ดี้พลัสที่มีสารสกัดจากถั่งเช่าและเห็ดหลินจือเท่ากับน้ำตาลสามร้อยช้อนนั้น
หายไปเลย
หายไปเลย
ำ
อืม
ซึ่งซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าโทษของน้ำตาลเนี่ยมันมากมายแค่ไหนนี่ก็เลยเป็นวันที่หนิงอยากจะแชร์กับทุกคนว่าอยากจะ
อืม คือยังไง
ครับ
สุขภาพดีเรามั่นใจแล้วเราทดลองคุณแม่หนิงทานแล้วนะคะเราอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณแม่
อืม
คอร์ดี้พลัสกาแฟที่มีสารสกัดจากถั่งเช่า